ให้เขาเพ้นได้ป่าวะเพ้นหลังหมูเด้งเนี่ยจึง เออกูบอกกูจะไลฟ์แป๊บเดียวสามทุ่มก็ไปแล้วเนี่ย จองไม่ได้จ้ามึงอยากได้มึงก็ไปซื้อเอานะตัวละร้อยเก้าเก้า เนี่ยร้อยเก้าเก้า เรือนจำกลางชลบุรีเขาขาย เพราะมันอยู่ใกล้หมูเด้งไงหมูเด้งมันดังไงเขาก็ทำหมูเด้งขายนี่ร้อยเก้าเก้าเองน่ารักดูฟันหมูเด้งนี่ ฟันยิ้มสวยมาก เออกูเซ็นก็ได้เนาะเออเอากูเอาปากกาเซ็นก็ได้นี่หว่ากูก็ลืมไปเลยเดี๋ยวกูเซ็นให้อ่ะกูเซ็นหลังหมูเด้งนี่แหละกูเซ็นตูดหมูเด้งก็ได้นี่ตูดหมูเด้งตรงนี้ นี่เดี๋ยวกูเซ็นนี่นี่ตรงตูดหมูเด้ง เด้งดีมากเลยกูชอบ มีสิบตัวเดี๋ยวกูเซ็น เซ็นหมูเด้ง แจกแจกวันที่สามสิบเอ็ดปีใหม่ใครที่ลงทะเบียนกับกูไว้มาสวดมนต์ข้ามปีกับกูอ่ะ นั่นแหละวันที่สามสิบเอ็ดกูแจก แจกตามหางบัตร ทำเสื้อไซส์เด็กเหรอเดี๋ยวรอดูก่อนนะปีหน้าปีหน้าทุกอย่างปีหน้าปีหน้าจะมีเสื้อถึง ห้า เอ็กซ์ แอล เพราะกูเห็นหลายคนใส่ไม่ได้ อยากให้ใส่ตัวใหญ่และหลายคนก็ไม่มีไซส์เล็กเดี๋ยวกูจะทำไซส์ S ให้ปีหน้ารอก่อนรอก่อนปีหน้ากูขายฉ่ำ เซ็นทุกชิ้นที่แจกกูเซ็นไม่ได้กระเป๋าผ้ามันเซ็นไม่ได้มันเซ็นได้แค่บางอย่าง ให้กูเซ็นของแจกกูบานเลยให้กูเซ็นก็มือกูหงิกพอดี สวดมนต์ข้ามปีที่บริษัทหมอเสงจ้ารังสิตปทุมธานีคลองหนึ่งอาจารย์เป็นคนจัดเองจ้า แผนบวชอยู่ไหมครับบวชเหมือนเดิมจ้า พี่น้องทะเลาะกันทุกวันต่างคนก็จะแก้ ยังไงดีมึงก็ไม่ต้องไปทะเลาะกับเขาสิ มึงก็แก้ตัวเองไม่ต้องไปแก้คนอื่น เออประชาสัมพันธ์นะใครที่เป็นคนพิการน่ะเขาฝากกูมาประชาสัมพันธ์ใครที่เป็นคนพิการ แล้วมีบัตรคนพิการความพิการของตัวเองมีอุปกรณ์อะไรสามอย่างเขาแจกฟรีโทรไป call center หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ มีไม้ขาวสำหรับคนตาบอดมีรถเข็นสำหรับคนพิการแล้วก็มีรถคันโยกสามรายการใครพิการด้านไหนไปขอรับอุปกรณ์ฟรีได้ ใครมีญาติมีคนรู้จักมีคนผู้ป่วยให้โทรติดต่อไปเข้าที่หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ฟรีนะไม่มีค่าใช้จ่ายถ้ามีบัตรหนึ่งสิทธิ์หนึ่งบัตร ใครต้องการร่วมบุญกับโรงพยาบาลราชวิถี รองผู้อำนวยการเขาติดต่ออาจารย์มาเขาต้องการเงินบริจาคสร้างโรงพยาบาล ใครต้องการร่วมบุญติดต่อโรงพยาบาลราชวิถีเพื่อขอเลขที่บัญชีได้เลยในการร่วมบุญในการสร้างโรงพยาบาลมันขาดอีกประมาณหกร้อยล้าน ใครต้องการร่วมบุญไปติดต่อโรงพยาบาลราชวิถีขอบริจาคสร้างโรงพยาบาล ไปได้เลย ผมติดเหล้าหนักมากถึงขั้นประสาทหลอน และเข้าโรงพยาบาลเกือบตายจนเลิกเหล้ามาได้ปีกว่า แต่กลับมาอาทิตย์ที่แล้ว ผ่านมา อะไรเนี่ย ผ่านมาหันไปกินเหล้าติดอีกแล้วทำคุณย่าเสียใจน้ำตา ทำคุณแม่เสียใจครอบครัวเสียใจผิดหวังกันหมด จะเป็นอะไรหลอนประสาทกลัวพ่อจะตายทุกคนที่บ้านพูดบอกหมดแล้วคุณพ่อก็ยังเป็นเหมือนเดิมรบกวนขอคำแนะนำชี้แนะ ผมจนปัญญาพาไปเลิกใหม่พาไปบำบัดใหม่ ตามเหตุตามปัจจัยถ้าเราบอกเขาไม่ได้ก็ตามนั้นปล่อยให้เขาตามเหตุตามปัจจัยไปถ้าเขาไม่ยอมเปลี่ยนก็จะตามนั้น อาจารย์ออกจะคิดยังไงคะก็แค่เดินออกมาทำไมมันต้องออกอะไรลำบากลำบน แก้วปีหน้าจะ โดนผัวทิ้งเพราะอะไรกูจะรู้มึงไหมล่ะผัวมึงนี่ เขาทิ้งมึงเรื่องอะไรล่ะสันดานมึงไม่ดีหรือเปล่าล่ะเขาเลยทิ้งมึงนะ สามทุ่มแล้วกูว่าพอแล้วดีกว่าพรุ่งนี้กูก็ตื่นเช้าอีกออกจากบ้านหกโมงตื่นตีห้า กว่ากูจะภาวนาเสร็จอีก พอละมั้ง กูไลฟ์มายังไม่ถึงชั่วโมงอีกเหรอเนี่ย ชั่วโมงกว่าเหรอ ดูเวลาตรงไหนวะ หกหนึ่งหกหกสองสิบสอง อ๋อสองชั่วโมงกว่า กูกะว่าจะแค่ชั่วโมงเดียวนะเนี่ยยาวมานี่ อ่ะอีกทีหนึ่งนะใครต้องการร่วมบุญทองคำหนึ่งกิโลกรัมถวายวัดป่านาคำน้อย บวกกับเงินสดที่เหลือคือเงินสดส่วนเกินจากทองคำคือปัดไปเป็นเงินสด ถวายทุกบาททุกสตางค์ไม่มีการหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นโอนตรงเข้าวัดทุกอย่างเข้าวัด ไม่หักค่าใช้จ่ายใดทั้งนั้นยืนตาม statement statement โอนเท่าไหร่กูโอนเท่านั้นยอดเข้าเท่าไหร่ออกเท่านั้น ไม่มีกั๊กไม่มีเก็บแล้วโอนออกครั้งเดียวเท่านั้นไม่มีโอนออกยอดอื่น อ่าโอนออกครั้งที่หนึ่งจะเป็นโอนออกซื้อทองคำโอนออกครั้งที่สองจะเป็นโอนออกตรงเข้าวัด เพราะนั้นรอบนี้จะมีการโอนสองอันโอนแรกคือซื้อทองคำหนึ่งกิโลกรัม ซื้อจากร้านหัวเส้งเฮงมีใบเสร็จมีบิลยืนยันทั้งหมด แล้วอันที่สองโอนตรงเข้าบัญชีวัดหลังจากเหลือจากซื้อทองคำแล้ว ตามนี้นะเราจะไปถวายวันที่ยี่สิบเก้าธันวาเวลาเช้าที่สวนแสงธรรมพุทธมณฑลสายสามเตรียมตัวเลยไปกันเยอะๆไปเป็นสักขีพยานว่ากูถวายจริง ใครต้องการร่วมบุญทักไปเพิ่มเพื่อนไปที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไซ สาธุ ไอ ดี ไลน์ แอส ไซ สาธุ A วงกลม S A T U เข้าไปจะมีเมนูกดเรื่องเมนูบัญชีสร้างทองคำ เจ ดี แล้วจะดีดขึ้นมาเป็นเลขที่บัญชีให้โอนเข้าไปในบัญชีนั้นจบ ตามนั้น ใครจะทำก็ทำไม่ทำไม่ต้องทำ ทำแล้วมีปัญหามากอย่าสารแนมาทำ ไม่ต้องวุ่นวาย เออ กูไม่ได้บังคับมึงนะกูไม่ได้ล่อลวงล่อหลอกมึงนะ มึงจะทำมึงต้องทักมาขอกูนะกูถึงให้ อ่าไม่ใช่ว่ากูไปส่งให้มึงส่วนตัวไม่มีนะมึงอยากทำมึงต้องทักทักถึงจำเป็นส่งให้แล้วการส่งให้ก็เป็นข้อความอัตโนมัติ ชื่อบัญชีประสิทธิ์บุญสา อ่ะพอแล้วเนาะไปแล้วขอตัวดีกว่าว่าดึกแล้ว กว่าจะไปอาบน้ำอาบท่ากว่าจะภาวนาอีก อนุโมทนาทุกท่านทุกคนที่ได้ยินได้ฟังธรรมในวันนี้เนาะขอให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาตามเหตุตามปัจจัยการกระทำของตน ตั้งใจในการทำความเพียรละที่อกุศลเจริญกุศลมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมถึงที่สุดแล้วขอให้ทุกท่านทุกคนปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมจะได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันในปัจจุบันชาตินี้ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเถิดสาธุอนุโมทนาทุกคนนะ โอ้เขามีคำถามมาติดจากวันนั้นวันนี้มากระดาษเต็มเลยลืมอ่านให้เขาฟัง มันถามไม่หมด ทำไมต้องเคาะสามทีเอาให้หมาถามจ้ะ เคาะทีเดียวหมาไม่ถามไงเคาะสามทีหมาเลยถาม อย่าลืมนะใครจะร่วมบุญทองคำอ่ะ ถวายวัดป่านาคำน้อยสร้างเจดีย์ไปที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ A วงกลม S A T U แอส ไอ สาธุเข้าไปแล้วกดเมนูเลือกทองคำเดี๋ยวจะมีเลขที่บัญชีชื่อประสิทธิ์บุญสาธนาคาร กสิกรไทยขึ้นมาให้ ไปแล้วไปแล้วพรุ่งนี้เจอกันระยองตรงไหนกูก็ไม่รู้เหมือนกันมึงหาเอาแล้วกันทั้งจังหวัดนั่นน่ะ ทำไมต้องใช้ทองคำครับเพราะทองม้วนเอาไปห่อเจดีย์ไม่ได้ แค่นั้นเลยว่าทำไมต้องใช้ทองคำเพราะทองม้วนเอาไปห่อเจดีย์ไม่ได้ ถ้าทองม้วนห่อเจดีย์ได้กูก็จะรับทองม้วนนะกูไม่รับทองคำกูจะให้มึงซื้อเป็นปิ๊บๆมาให้กู แต่มันทำไม่ได้ไงกูก็เลยใช้ทองคำแทน และอย่าบอกแล้วมึงไม่ต้องมาถามกูนะว่าทำไมต้องใช้ทองเหลือง เออเพราะทองเหลืองมันดำมันต้องคอยเอาคนเนี่ยปีนขึ้นไปขัดทองเหลืองให้มันเงา กูเลยใช้ทองคำเพราะทองคำมันไม่ดำ ทองแดงก็ไม่ได้เดี๋ยวฟ้าผ่า ทองแดงก็ดำนะกูจะบอกให้เงินก็ดำ กูเลยใช้ทองคำเพราะมันเงาทองตลอดเวลา จบนะ จบเลยแค่นี้ ฝากไว้ด้วย เรือนจำกลาง เรือนจำกลาง ชลบุรี นี่ภาพวาดสีน้ำมัน สวยงามมาก ใบนี้ ห้าพัน บาทนี่ เรือนจำกลางชลบุรี ห้าพัน บาทภาพวาดสีน้ำมันมึงดูนี่ใหญ่โตมโหฬาร ใครมีกำลังทรัพย์อยากซื้อของแต่งบ้านมึงสั่งเขาวาดก็ได้นะเรือนจำกลางชลบุรีช่วยเขาหน่อย นี่กูซื้อมาพระเวสสันดรนี่ นี่ สวยมากภาพวาดสีน้ำมัน ใครสนับสนุนได้สนับสนุนไป ช่วยๆกันหน่อยให้โอกาสเขาผู้ต้องขัง กูโปรโมทสุดท้ายกูไปแล้ว ทำงานให้เขาหน่อย นี่ตะกร้าตะกร้า นี่ ภาพวาดกระจก ปิดทองคำแท้ลายสวยงามเหลือเกินวิจิตรพิสดารบรรลือโลกบรรลัยกัน นี่ กูเห็นแล้วกูมาลางมาเลืองเลย สามพันมั้งเนี่ยอันเนี้ยติดทองหนักปึ้งเลยปิดทองแท้นะมึง ลงสีติดไปนี้เป็นกระจกนะ นี่ภาพวาดหลวงตามหาบัว สีน้ำมันสวยงามมากหน้าดุดันสวยงามพันห้า เรือนจำกลางชลบุรีนะเมืองไปหาซื้อเอา สารพัดที่เขามีขายอะแหละ นี่แล้วโพธิสัตว์พระราชกุมาร สมัยเป็นโพธิสัตว์อยู่ประสูติ ปิดทองคำแท้เหมือนกันเป็นกระจกอลางอลางมาลางมาเลืองนี่ สวยงามเท่าไหร่ว่ากูจำไม่ได้นี่กูเกียบบอกราคาแล้วมันถูกอ่ะ ถูกเลย ภาพแกะสลักช้าง นี่ ไม้แบบจุกๆไม้สาบแกะสลักแบบลึกลงรายละเอียด เรือนจำกลาง ชลบุรี อ่าดูอุ้ยอุ้ย อุ้ยหนักว่ะ เห็นไหมนี่ สวยไหมล่ะ ห้าพัน เนี่ย ใช่ปะวะ เดี๋ยวกูดูก่อนกูก็จำไม่ได้ สามพันห้าไม่ใช่ห้าพัน นี่ สามพันห้า มึงดูนี่ โอ้โห สามพันห้า เนี่ย สามพันห้า มึงซื้อไปขายต่อยังได้เลยเนี่ย อุ้ยถูกมาก ช้างมีกี่ตัว โอ้ยลำบากลำบนกูอีก มึงจะถามทำไมเนี่ยว่ามีกี่ตัวกูก็สงสัยไปด้วยเลยเนี่ย หนึ่ง สองสาม สี่ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหก เจ็ดใช่มีเจ็ดตัว เจ็ดตัว หนึ่งสองสามสี่แถวบนมีสี่ตัวแถวล่างมีสามตัว ข้างบนสี่ข้างล่างสามนี่รวมเป็นเจ็ดพอดี สามพันห้าถูกมาก ไปหาซื้อเอานะเรือนจำกลางชลบุรี สวยมาก สามพันห้า โคตรถูก